สวัสดีค่ะเมืน่ที้งสองคนสิมาอัปเดตข่าวสารของน้องฮักแพงวกรัญญาค่ะพี่น้องทีไปอยู่ลำพินชาวนอยลำพินอ่าวงสองใช่ความสามารถของน้องกับสิ่งที่น้องโดนดราม่าทำไมมันต่างกันซะเหลือเกินค่ะทำไมมันสวนทางกันนั่นเองค่ะก็คือล่าสุดนิโนะทางเฮียหน่อยได้อัพ ได้อัพคลิปน้องลกให้ชงพิธีทีน้องนะคะพี่น้องคะกำลังล่ําเรืองล่ําสอยอะนะ,ะในเรื่องที่ว่าอ่าบทนางเงือกอ่าในเรื่องพระภัยมณีนั่นเองแล้วทีนี้เอาแฟนขับแต่และคนพี่น้องคะเหมือนมันสวนทางกันอะไม่ยกไม่ย่อไม่หอก,กหนอกวาอเออทําไมน้องถึงเสียงดีจังทําไมน้ําเสียงถึงต่างจากมาวันแรกทําไมน้องมีการพัฒนาการขึ้นได้ดีมากๆเลยทํานองนี้คือเยอะมากพี่น้องคือ ขอย้อนก่อนนะคะพี่นาว่าสำหรับน้องหักแพงนะคะบวว่าสิล่าดีฟอนง่ามปันนดน้องขึ้นโดนดามาตลอดแทบจะที่เขาติดตามมากเพราะว่าสิเป็นเอ้ยเสียงก็ไม่พอฟอนกับโบง่ามแต่สั่น่ตงสีแต่น้องมาอยู่จนหอดซูมือนี่นะค่ะน้องก็ยังโดนแต่ทําไมความสามารถน้องมันไปไกลขนาดนี้จากที่เราฟังเพราะว่าข้ากับบร์เดเป็นเอฟซีแบบโอ้โหมูอรับตใหม่ข้อติดตามติดตามทุกทุกคนเท่ากันพอเรามาฟังเราก็ มีความคิดเห็นว่าความสามารถน้องนี่มันก็ไม่สมควรไปโดนดูถูกหรือว่าบูลลี่ในเรื่องเสียงหน้าตาเป็นเวละแมนแมนประว่าล่าสุดเกิดไปหินคลิปนี่แหไรเนาะ,ะพอได้ฟังรู้สึกว่าเออเสียงน้องมันกะมวลมระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ในการล่าการเีว่ายังไงล่ะสื่อสารออกมาให้เราได้แบบทิ้นกันนะพี่นอ้องเนี่ยค่ะการล่าเรืองของนอ้องนักแพงได้บท เป็นนางเงือกนะคะในลำเรื่องพระอภัยมณีในรูดูการแรกของหมอล่มลำเพื่อนโชว์ค่ะพี่น้องใช่เดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตคลิปเนาะเดี๋ยวปดให้พี่น้องได้ฟังกันสําหรับใครยังไม่ได้เห็นหรือใครเห็นแล้วก็ดูได้อีกพี่น้องขามวนมวลเฮะเออแล้วก็ขออนุญาตคลิปจากเฮียหน่อยดูยนะคะนี่เป็นคลิปนี้เลย พี่น้องนี่แหละก็เป็นประมาณประมาณนี้อยากค่อยอยากเต็มอ่ะพี่น้องเนี่มาแล้วพี่น้องเนี่ยาแล้วว่าหันในสะดุดค่ะอ้าวสะดุดอีกแล้วเนี่ยแหละถ้าใครอยากดูเต็มๆไปดูได้ที่คลิปเฮียหน่อยเลยใช่ค่ะเพราะว่ามวนพี่น้องคะแค่ซ้อมยังพอขนาดนี้แล้ว ต้องไปดูในเวทีจริงๆเวทีโชว์จริงๆว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะพี่น้องในเมื่อเปิดบลงนาจทะ่มีการขืนโชว์ในบทของเนาะแพรนะคะเป็นล่ำสอยนะคะบทนางเงือกในเรื่องพระภัยมณีเกินเกินมาสมณแล้วกุมวลไปฟ้องเต็มๆที่ตาใดค่ะก็ต้องแบบว่ารอชมที่ชุดเนาะในการใส่สูทในการแต่งหน้าองค์ทรงเครื่องและก็เสียงร้องวานๆวานวสิเป็นแนวใดนั่นเองค่ะเพราะว่า ก็หนานีคำพ่อยน้องมีการออกมาเบาเพื่อการว่าบทที่น้องจะได้รับใน้าเรื่อง้าไพมณีนี้คือ<ะ>ไม่คาดคิดมาก่อนไม่มีใครคาดคิดคันวาหน้งเหงือกนี่เป็นนังเอกเลยเด้เนนก็<ๆ>เป็นตัวเด่นตัว<อ>เด่น <ๆ S 2> เนอะไรง่ายถ้าบอกว่าแบบนี<ะ>้ถ้าถ้าน้องได้เป็นจริงๆเพราะว่าเนี่ยเขาเขียนบอกว่า ฮักแพงลำส้อยบทนางเนื้อในลำเรื่องนะคะ,คะขันมีพิพลาดประการในหรือเปลีป่ยนแปลงกับตรงความไพ่แต่ว,ว่าเขากับอ่านตามพีเฮยหน่อยในมีการอามาโพดแต่ที่นี่นองน่ะในเป็นทั้งแดนเซอร์อื<อ>หลายๆเนี่ยรองมีความสามารถมากมมยค่ะถือ,อ,อว่าประสบความสําเร็จไปอีกขั้นหนึ่งใช่แล้วก็มาเปิดคอมเมนต์สำหรับ fc แฟนคลับว่าอย่างไรบ้างแล้ว,ลวเราได้ไปเห็นมาแล้วล่ะไปเจอมาแล้วล่วะรู้สึกว่าแต่และคอมเมนต์คือ ไปทานดูวกันหมดเลยดีหมดเลยบอกว่าเออเด็กคนนี้ทําไมพัฒนาการดีขึ้นหนูเนี่ยมีการปรับปรุงฝึกฝนอยู่เสมอเยอะแยะมากมายพี่น้องคะขออนุญาตอ่านให้ฟังบางคนบอกว่าดีไม่ดีขึ้นอยู่กับบทพ่วมกับคะ่ะแต่ว่าน้องคือทําออกมาได้ดีมากในการร้องในการฝึกเออเป็นกำลังใจให้นะคะนี่คะ่ะทุกคนขะทุกคนเสียงดีทุกคนเสียงดีคะ่ะแต่เสียงมีมนสะกดแล้วก็มีเสน่ห์ของแบบของน้องในน้ําเสียงของน้องอ่า สังวานได้ลําเป็นที่เหลือเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่แข็งใครสร้างตัวตนเป็นของเราคนที่เราไม่ชอบก็ได้เดินผ่านอ่ะสุดยอดมากลูกอายุตัวแค่นี้สุดยอดแล้วปล่อยคิวมาเรื่อยนะคะเราด้เห็นกันอเออเนี่ยเก่งมากครับเพลงเสียงดีมากเลยสุดยอดมากลูกสาวเยอยะแย,ยะมากมายพี่น้องขาแล้วคอมเมนต์แต่และคอมเมนต์ทุกวันนี้ก็ยัง มีคอมเมนต์อ <Netz> ย <ank'> <sm fundamentals> ู <the trouble> ่มาเรื่อยๆแฟนคลับก็คือออกมาคอมเมนต์่ากันมาคอมเมนต์ในเรื่องของนําเสียงของน้องนะคะสำหรับน้องหักแพงบัว่าน้องเสียเรับบทใดในรัาเนืองนีกับที่วาน้องทําทําเต็มที่แล้วพวามข้อมารถหักแพงน่ะหลอหลีค่ะพี่น้องที่เ้าติดสามมาเนาะว่าจะเป็นการล่มการฟอนลองเพลงเต้นน้องยังเต้นใดอ่ะเออแล้วสาหรับคนทีดามาน้องนะที่เขาบอกคือตูนคลิปมากนะคือบางคนนักน้องทําดีแทบใจขาด ก็มีมาดามาเอ้ยเสียงแค่นี้กลับบ้านไปนอนเถอะอืแล้วบางทีการแบบตอนที่น้องบอกว่าน้องได้เป็นแดนเซอร์ก็บอกว่าอ๋อเหมาะสมกับแดนเซอร์ที่สุดแล้วนูงนั้นนี่เด็กแค่นี้ทําได้ขนาดนี้แล้วเราควรที่จะให้กําลังใจควรที่จะแบบว่าสนับสนุนดีกว่าไหมในเรื่องต่างๆเนอะเนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยเสียงอีหลาคกือเสียงผิวุงอิงเลยล้วคนกว่าเกือเยอะนะตั้งแต่เห็นมาบ่ะเออขนาดฟั่งแบบ บเดหินหนาน้องอะเป็นยังไาเออเสียงคล้าย้วงจรจังใช่ค่ะมันเมื่อสกอเสียง้นคุนน้มเลยขายกันไนแล้วอายุไล้เรียกกันกับ<ช>บอกเสียงเขาเอื่นมาข้อเสียเสียมันก็เสียงขายกันแต่ก็คือคนคอมเมนต์ไปทางที่ดีค่ะก็รอติดตามเป็นเจ้าไหนไปติดตาม เฟซของน้องหักแพงจากน้อยกันอัปเดตพี่น้องเลยเบิ่งมาตอนนี้น้องมีการอัปเดตอีย่างในเฟซบุ๊กหักแพงวารัญญานะคะขจับบุะพี่น้หักแพงวารัญยาบางคนบอกว่า่อาทําไมน้องดีขึ้นตามลำดับเยอะจังเลยนะคะพี่น้องก็เขามากก็ต้องมีพัฒนาการแหละเนาะอขันผู้ได้เว้พัฒนาการขจับแบบอยู่อยู่ไปอยู่เหมือนเดิมคนก็จะมาดราม่าอีกแหละว่า ไม่มีพัฒนาการขึ้นมาเลยทำไมเธอไม่ไม่ฝึกฝนอะไรทํานองนี้เธอยมากมายนี่ค่ะพี่น้องห้อเกไปเห็น Facebook ของน้องมากไปดูการอัปเดตของน้องเพราะว่าช่วงนี้นะคะสําหรับ Facebook ส่วนตัวของน้องฮักแพงวารัญญาพรนะคะเขาเอาภายในช่วงแหลกอื่นมาอนุญ,ญาคนะคะพี่น้องน้องแพงว่าฮักแพงวารัญญาพรอันนี้เป็นเฟซของน้องเองพูดติดตาม 2.6หมื่นผู้ติดต,ตามนะคะอันนี้คือของจริงของแท้มาสิภาพไปอัปเดตคะ่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้น้องได้มีการแชร์เมื่อวานก็ได้มีการไปหาหลวงปู่ศิลาก็ไปด้วยกันน้องก็ได้มีการแชร์ชแล้วก็ช่วงนี้สาวน้อยลำเพลินชูนะคะเป็นสาวน้อยอ่วงสองดอ,อกห<ม>้ามวโจูยมานินก็ได้มีการซ้อมลำอมเออพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้องเออสามสิบงหาคมนี้ภพพอ,พอกับลําเพื่อนน้องไม่ม,มาให้กําลังใจกันเยอะๆนะครับน่าจะเปิดวง31มสิบดิงหาที่จะถึงนี้ไหมก็เลยเล่งใช่ไหมล่ะ<ช>เล่งในการฝ<ะ>ึกฝนในการร้องในการแบบเออเนี่ยแดนเซอร์ต้องพร้อมนะนักร้องนักสแสดงอะไรก็แบบเออ แล้วก็เห็นทางน้องแชร์อีกนะคะนี่เป็นแชร์โพสที่มีทางผยดข่าวข่าวลูกทุ่งได้มีการมาบอกว่าว่าตัวนี้มีการคุมสาวน้อยลำเพลินโชว์ซ้อมร้องลําแดนเซอร์ปีคนลูกอลังการโอ้ยหมอลำปีแรกลำเพลินน้องใหม่ผลงานจัดเป็นจังไดแนบูขคุณมาสี่ถาไปเบิง31สิบอ็ดสงหาคมนี้เปิดฤดูกาลก็คือเนี่ยละ รอไปให้กำลังใจน้องฮักแพงแล้วก็คิดว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพราะว่าลูกของน้องนะคะของน้องคไม่ธรรมดาเลยจริงๆเลิศปังมากนแน้องสามารถอยู่เหนือดราม่ามาโดยตลอดสรับน้องขักแพงไงแล้วทุกวันนี้เนาะก็คือสยบแล้วคือมันสวนทางกันแล้วแฟนคลับก็เหมือนกับเปิดบางคนที่อคติเนาะก็บางครั้งบางคนอาจจะเปิดใจก็ได้ในเรื่องราวที่อาจจะแบบ เป็นสัมัไม่ได้กีว่ามากว่ามากเออซึ่งมือนี้ก็อาสิเปิดใจแล้วก็เป็นได้นะคะพี่น้องนี่แหละสําหรับวันนี้ก็มีเขาวข้าเรื่องเราที่โอ้โหจากนามือเป็นแบบจากหนามือเป็นหนามือนั่นแหละพี่น้องเออแล้วทุกวันนี้คือแบบเออถือว่าน้องคือสามารถที่จะข้ามขั้น ในวงการเนื้เรื่องราดราม่ามาได้โดยสมบูรณ์ก็ต้องรอชมต่อไปค่ะพี่น้องขาแล้วก็สินเดือนนี้เนาะเปิดบงก็ขอบใจให้กับทางาสามรถมิลโชวค่ะสำหรับวันนี้กลับไปก่อนคะ่ะ